สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎไม่ว่าศาสตร์ใดๆ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ ปักแรกเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไร อู้ แม่หมอตื่นเต้นอีกแล้วว่า เปิดไพ่ เอ่อ ราศีตัวเองแล้วตื่นเต้นนะ อ่ะ ขอให้โชคดีเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าการงานการเงินปีนี้นะคะ ปักแรกเดือนมกราคมเราจะเริ่มต้นแบบไหน ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้คุณมีความสุขคิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนานะคะ เรามาเริ่มจากการงาน ตื่นเต้น การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระอินทร์ โอ้โห ระดับสูงนะคะ การเลื่อนระดับนะคะ โตมากขึ้นสูงมากขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ชีวิต ชาวราศีกรกฎเลื่อนระดับสูงขึ้นนะคะ อย่างไรแล้วคุณจะต้องสูงขึ้น อืม เป็นที่น่าเคารพหรือว่า ตำแหน่งเนี่ยคุณจะต้องสูงขึ้นหรือว่าคุณจะอยู่ในภาวะของผู้นำนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวแล้วหัวใจของคุณด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นที่สูงนะคะ ความรับผิดชอบก็สูงตามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะ เตรียมตัวแล้วหัวใจนะคะ พร้อมรับกับความรับผิดชอบและหน้าที่ที่ตามมานะคะ ดีมากนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ รัก เอ้ย ไม่ใช่รัก <laughs> งานออนไลน์งานทางไกลนี่โดดเด่นมากนะคะ ช่วง ปีใหม่นี้นะคะ อาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เตรียมตัวและหัวใจด้วยนะคะ อะไรๆมันจะมีการพัฒนาไปกว้างขึ้นดีขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เต็มที่นะคะ ส่วนอะไรที่คิดว่า เอ่อ อยากได้มันยังมาไม่ถึงก็ต้องรอเวลานะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดในทุกๆหน้าที่นะคะ ใบที่สามนะคะ พระเทวฤาษี ว้าว พระเทวฤาษีนะคะ ชีวิตได้เลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งนะคะ การสอบแข่งขัน การเดินทาง การเดินทางไกล การต่างประเทศ การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณเนี่ยก้าวข้ามขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น แล้วก็ช่วงนี้นะคะ จะเป็นภาวะของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ จะมีคนเคารพนับถือถือหน้าถือตา ที่ใช้ความรู้ความสามารถของคุณช่วยเหลือคนอื่น หรือว่า พลังจิตวิญญาณ เยียวยารักษาฮีลลิ่ง จะมีชื่อเสียงจะโดดเด่นมากนะคะ การราชการก็ดีนะคะ ราชการทางไกลต่างประเทศเนี่ยโดดเด่น ถ้าจะสอบแข่งขันใดนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จดีมาก เพราะฉะนั้น ก็ขอให้คุณนะคะ ทำตัวให้น้ำไม่เต็มแก้วอยู่ตลอดเวลาอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าคอยหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงต้นเดือนปักแรกเดือนมกราคมนี้นะคะมีเกณฑ์จะได้รวมกลุ่มจะได้เจอคนมากมายนะคะหรือว่าจะได้เจอคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะทำงานกับคุณเป็นทีมก็เป็นไปได้ด้วยเลยนะคะโอ้ยสาธุนะคะการงานดีมากใครรองานอยู่นะคะมีเกณฑ์จะได้งานผู้ใหญ่จะสนับสนุนนะคะแต่ว่านะคะไพ่ความไม่เที่ยงเกิดขึ้นใต้สำรับนะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้อง balance ชีวิตนะคะอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปมานั่งสมาธิเข้าทางธรรมชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จและพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วจะดีนะคะอาสาธุนะคะ งานดีมากนะคะอืมมีเกณฑ์อะไรที่แบบมีงานที่สองที่สามเพิ่มขึ้นมาก็ได้ทำงานหลายงานในเวลาเดียวกันทั้งงานประจำทั้งงานเสริมก็เป็นไปได้ด้วยเลยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูการเงินอุ้ยไพ่ไม่ การเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรปักแรกเดือนมกราคมนะคะการเงิน ไพ่ใบแรกเทพอังคารนะคะขยันและอดทนนะคะการเงินเหนือไม่เหงื่อไม่ตกเงินไม่มาน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับยวดยานพาหนะที่คุณอยากจะได้ก็เป็นไปได้นะคะเออเรื่องรถนะมีเกณฑ์ได้รถใหม่ยวดยานพาหนะคันใหม่ไพ่ใบที่สองกุมารทองนะคะเด็กให้โชคนะคะรถให้โชคผู้ใหญ่ให้โชคก็เป็นไปได้ด้วยนะคะจะได้รับเมตตามหานิยมนะคะจะมีเงินถุงเงินถังเข้ามาโชคลาภเกิดขึ้นนะคะใครอยากเสี่ยงโชครถให้โชคนะคะหรือว่าให้เด็กจับให้นะคะไพ่ใบที่สามพระอินทร์ว้าวพระอินทร์ขึ้นมาตอกย้ำถึงการเงินที่จะเลื่อนระดับการเงินคุณจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าอย่าใจใหญ่สายเปย์นะคะเพราะฉะนั้นเงินดีขึ้นก็จริงแต่ว่าถ้าคุณ ใจใหญ่สายเปย์เงินมันก็หมดได้เพราะฉะนั้นก็เก็บออมเงินด้วยนะคะไพ่พระอินทร์ขึ้นมาเนี่ยการเงินมีการเลื่อนระดับนะคะเงินจะมากขึ้นเงินจะดีขึ้นเอ่อเงินเดือนขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเลยนะคะอุ้ยดีจังอืม ไพ่พระอินทร์ขึ้นมาตอกย้ำนะคะถึงการเงินหรือการงานที่เขาเรียกว่าขึ้นมาตอกย้ำถึงเอ่อ ถึงชีวิตที่มันเลื่อนระดับ นะคะ มันมีคำพูดคำหนึ่งเนาะแม่หมอก็ลืมนะคะเขาเรียกว่า ชีวิตที่ยกระดับเอออะ ชีวิตคุณจะได้ยกระดับตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมนะคะอาสาธุขอให้คุณโชคดีนะคะขอให้ได้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ก็เป็นไปได้เลยนะคะอาสาธุเงินใดที่เป็นของคุณมันก็เป็นของคุณนะอืมแต่ก็อย่างที่บอกนะคะอย่าใจใหญ่สายเปย์นะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีอะไรที่ยังไม่แน่นอนขึ้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความรัก ความรักเป็นอย่างไรปักแรกเดือนมกราคมหวานแหววหรือเปล่าโถ <laughs> ความไม่เที่ยงขึ้นมาเลยกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เลยเนาะอ่ะ พระ พระรามแผงสอนความชัดเจน เออ จะมีความชัดเจนมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่ไม่ว่าคุณอยู่สถานะไหนนะคะ อะไรที่คุณเล็งไว้หรือว่าความสัมพันธ์นั้น มันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็ลองดูว่าคุณอยู่ในสถานะไหนมันจะมีความชัดเจนอ่ะ อืม อะไรที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนนะคะ เทพพุทธความสับสนความวุ่นวายใจ การชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า การออกเดินทางนะคะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์จะเจอคู่ก็เป็นไปได้ด้วยเลยนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเกิดราศีธนูลัคนาราศีธนู หรือคนที่เกิดเดือนธันวาคม หรือคนที่เกิดวันพุธนะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่อยๆคุยกันไปศึกษากันไปแล้วจะดีสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความคำพูดมีความหมายนะคะ พูดดีความรักก็ดี พูดไม่ดีความรักก็วุ่นวายใจกันได้นะคะ ใครที่เป็นมีปัญหาอะไรที่อยู่ในส่วนของการต้องตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะแบบเอ๊ะมันเขาเรียกว่าความสัมพันธ์มันไม่แน่นอนอ่ะ มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น ด้วยการที่ มีการได้พูดคุยกันมากขึ้น ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นพูดดีก็ดี พูดไม่ดีมันก็ไม่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำพูดของคุณให้เป็นประโยชน์กับความรักความสัมพันธ์นะคะ กับปักแรกนะคะ ของเดือนมกราคม อืม ภาวะของคนโสดเนาะ ไพ่พระเทวฤาษีนะคะ เอ่อ ภาวะของคนโสดและความโสดอย่าเข้าทางธรรม เป็นภาวะของชาวต่างชาติหรือคนที่มีอายุมากกว่านะคะ อ่ะ สาธุนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ